สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อัดมาพร้อมกับเมนูกระท้อนน้ำปลาหวานครับผมนะ อ่าน้ำปลาหวานนะครับ ใส่มีหมูหยองด้วยนะครับนี่ครับมีหมูหยองโรยถั่วใส่หอมเจียว เอาเป็นว่าใส่ทุกอย่างแล้วกันครับเพื่อนๆครับ <laughs> น่ากินมากๆเลยครับมาเรามาเริ่มทานกันดูเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ถึงฤดูของกระท้อนนะครับ เอาเป็นว่าร่วงเต็มพื้นเลยครับ <laughs> ก็เลยมาทำกระท้อนน้ำปลาหวานนะครับ ทานกันนะครับ นี่ครับ นี่นี่ดูเลยครับ อุ้ยช่ำๆอะช่ำๆนี่ครับ อืม โอ้น่ากินมากๆเลยนะ นี่ครับ ราดน้ำฮะ น้ำช่ำๆฮะ อืม หวานอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆครับ อืม เพิ่งรู้ว่าใส่หมูหยองนี่ยิ่งอร่อยครับ แปลกใหม่มาก อ่า เม็ดนี่จะหวานนะครับ แต่อัดไม่ได้กินเม็ดนะครับจะกินแต่เนื้อนอกนะฮะ นี่ครับ อืมนี่ฮะใส่กินพร้อมหมูหยองครับ อืม อร่อยลงตัวมากหวานเจี๊ยบเลย อืมแต่แบบ อืมอร่อยอะกินกับหมูหยองอะหวานหวาน ลงไปแช่อย่างเงี้ย นี่ครับ ใส่หมูหยองไปอย่างเงี้ย แซ่บ อืม ฉ่ำมาก คือเนื้อของกระท้อนนะครับ จะไม่เปรี้ยวจะไม่ฝาดนะครับ จะหวานพอดีกินนะฮะ อันนี้คือลูกที่ร่วงอยู่ที่พื้นนะครับนะ อัดกับดวงไปเก็บมานะครับ มาทำน้ำปลาหวานกินอร่อยมากเลยครับกำลังพอดีเลย ติดใจเลยครับใส่หมูหยองอืมเข้าท่า คือกินไปนะครับ จะรู้สึกความหอมของหอมเจียวนะครับถ้ามีความมันของถั่ว มีความหวานของหมูหยองนะครับ อร่อย เข้ากันแบบลงตัวสุดๆครับ แซ่บไปเลยอะ ตอนแรกก็นึกว่าจะเปรี้ยวนะฮะ โอ้กินแล้วอร่อยมาก อืม ชื่นใจ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ อร่อยแซ่บมากๆเลยครับกับเมนูกระท้อนน้ำปลาหวานครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเดี๋ยวอัดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ